แพ้ปากเอาไหม
เดี๋ยวยังไปกันนะ เขาลงไปนั่ง พ่อมีปากนี่ อย่าเงียบไป
เครื่องได้บอไปทางไหนกันเดี๋ยว
บ่ได้เด้ อย่าอย่าติ่งข้าวข้าวซ้ำแห่ในยางจะเกือบบ่ได้เด้ คนขึ้นถูกบ่ เกือบตาย
เฮ้ยอย่างตอนนี้ก็สิไปขึ้นผู้อีกนี่
บ่ขึ้นได้เลย ตายนี่ ขึ้นก็บ่ได้เข้าซ้ำนี่หายใจบ่ออกลงยาตายเลยครับ
อะไรนะไก่ เด็กแล้วจะมาลง
Hey guys ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຢູ່ທາງຂຶ້ນຜາໜາມ ໄຊແລ້ວເນ າະ
Hey guys.
นี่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  นี่เบิดเลยเด้อ
หนึ่งสอง โอเค หนึ่งสอง โอเค
ถ่ายปะ
บอบอกูถ่ายคลิปอยู่
เอามึงถ่ายรูปบ่อะไรเมื่อกี้นี่
เออ อันถ่ายอยู่ในคลิปนะ
เออ
ลงมาจากนั้น
สุ หนาวกูใหม่ไปเลยอ้าวกูลืมพูดกับกู ใช่ปะ
โอ้ย มีถือกระไรมันอึดอัดใกล้
มันแห้ง หนาวมันแห้งกู
ตอนนี้กำลัง กำลัง กำลัง
มันเทียบไม่ได้เลยได้ครับ
ກຳລັງ
ฮะ
ເດີນທາງ ຂຶ້ນຜາ ໜາມ ໄຊ ຈ້ າ ຂໍອະນຸຍາດເພື່ອນຫຼາຍໆເດີ້ ຖ້າເຫັນແຕ່ກົ້ນ <laughs> Sorry.
แมน แมนมีได้หอดครึ่งหนึ่งซ้ำ
ลูกผมเคยขึ้นมาคือกัน
อืม
เออ
ວິວທາງຂ້າງນີ້ສວຍແຮງຈ້າ
เกิดเลย บ่อยากลงเหมือนกัน
นั่งพักก่อนนะไก่
ไม่ได้ขาย เดิน
ນັ່ງພັກກ່ອນຈ້າ ແລ້ວກໍເດີນທາງຕໍ່ ຫຸຍ
เข้าบ้าน
แม่นบ่ เขาเอิ้นว่าหยังอยู่หลวงพระบางนะ
แต่มันบ่ได้เป็นอันบ่ได้เป็นแบบแบบทางอันนี้มันเป็นทางบ่ได้เห็นหัวกันได้เลย
ป้า
เอาขึ้นไปเบิ่งจุดจุดสุดขึ้นทางนี้แล้ววะ
มึงก็ขึ้นบ่
ขึ้นแล้วแหละ ฟ้าเกิบเลย
คือบ่เห็นถ่ายรูป
โอ้ยสมัยนั้นนะเออ
อืม
อยู่มสี่
สมัยมึงอยู่มอใดมสี่
มสี่มหาเนี่ย คือหกกูบ่จือ
แต่เสียดายเด้อเนาะคันมีเสือ
ไปได้ยังวะ
มันเตือนความทรงจำเฮา
ของไอโร่มีนะ
อืม
ที่ไหนตอนนี้มันเราได้ว่าสูงกูก็ ยังก็ ตัดกงซี่เออ ขึ้นไปอยู่เบิ่งสุดๆนะ
อืม
กูก็ขึ้นกูยังขึ้นอยู่ กูหอดเครื่องมันนี่กูท้อใจแฮะ กูต้องไป แต่แต่ กูอยากลง
ก็มันแบบกินข้าวอิ่มหะนะเฮ้ย
เราบริยานเลย เออทำมีหนึ่งน้อยน่ะ
ไปต่อจ้าบ่ท่าละเด้อ
ไม่ไหวนะขณะนี้
ไว้ไม่ไว้ ไม่ไว้บอกไว้จ้า บ่าวเหียบบ่าวเหียบ เป็นได้ความรู้สึกตอนนี้ โก
คิวรอเมื่อแล้ว
เดินนำเด้อ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ว้าว
ล้างตัวนี้ ไอ้อะ
เอาบ่
ตอนนี้นะหาเงิน
แม่โอ้ยน้อง
อันนั้น
มันจะกกน้ำดิ
ก็เบิ่งบ่อนังกัน นังปาน
สิ
ครับแขนลงเลย
เกิดเปื้อนเปิ้นมาบุอันนี้ได้
ป้าเหือ
เกินมันเลย
เป็นอะไรความรู้สึกของลูกเสือ ทั้งหลาย
คิวออกมาแล้ว
ฮันแหละ
บ่คนเอาขึ้นมา
เท่านี้นะ
เขาไปแล้ว
ไกลไกล
เขากะ
เสียว
หมอปั๊บมันจะว่าอย่าขึ้นขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ผู้
ไม่ได้ผู้หาวเสือฟ้าได้ผู้หาว
โกบ่มากกะยาโก
บ่ให้กระตุ้ยบ่ให้เอ้ยใหญ่
บ่ต้องบอกใครมาเลย
บอกเขาซาบ่มากกะยาอีต้น
บ่ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องเห็นได้
เนาะ
ม่วนได้ ม่วนเมื่อยอยู่ของม่วนได้ บ่เสือต้องรอมา
ป้าได้โกใหญ่โกปะนะวะ
มึงหัวเว้ยตอนเช้าเขาก็ไปปีนถามจาง
กำลังว่าสิโทรบอกโกว่าบ่ขึ้นมากะยาโก
แล้วกูจะส่งหวยเบิ่ง
มัน adventure
สบาย
ขึ้นมาขึ้นมากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่
เออนั่ง
เอื่อยกู
ข่อยสิมากำลังเขาขึ้นมาก่อนเป็นสิบนาที
โอ้ขึ้นสบายเลยเนาะ ขึ้นสบาย
คนเก่งเด้สะ
ไอ้พี่นี่แค่นึง หน่วยเดียวตัวนี้ประมาณสองหน่วยตัวละสามหน่วย
ไอ้แบบนี้
ไอ้บัดบ่มาบ่
บอกไอ้บ้าก็อย่าบ่มาก็อย่า แล้วบ่มาหรอ
สภาพ
สาไปอยู่ สาเราบ่
เสือแซงกูแซงก่อนเลยเด้อ เออตุ้ยขึ้นไปแล้วกับอันนะมันเฮ็ดที่สาม ที่สองบอก
แม่ มุ่งนี่งาม
ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຈະຮອດຈຸດສູງສຸດຂອງຜານ້ຳໃສແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງຂຶ້ນໄປນີ້ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງຈັ່ງຮອດຈ້າ ອົດໃຈລໍນຳກັນເດີ້ຍັງເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງ
โอ้ยวางอ่ะเซลฟี่นำกันนะลูก
เดลัมจี
ພໍເຮົາຈະຮອດ
Hi.
ຈຸດສຸດຂອງຜານ້ຳໃສແລ້ວ ມັນກໍເກີດເຫດການທີ່ບໍ່ຄາດຄິດເກີດຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນ ສັງເກດດີໆເດີ້
โอ้ย
ເກືອບລາວເກືອບຕົກລົງ ຍັງເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃນທີ່ສຸດເຮົາກໍຮອດແລ້ວ ຢາກບອກທຸກຄົນວ່າ ວິວໂຄດດີເລີຍຈ້າ ລົມພັດເຢັນເຢັນ ຄັນທຸກຄົນມີໂອກາດກໍຢາກໃຫ້ໄປລອງເນາະ ຢາກໃຫ້ອັນຂຶ້ນໄປລອງຈັກຄັ້ງໃນຊີວິດ ຢາກບອກວ່າມັນຄຸ້ມຄ່າ ມັນຄຸ້ມ ມັນຄຸ້ມ ຄຸ້ມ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 ສຸດຄຸ້ມເລີຍແຫຼະ ທີ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປນະ ວ້າວ ວິວ ບັນຍາຍເປັນຄຳເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄປສຳຜັດດ້ວຍຕົວເອງ ວິວໂຄດງາມເລີຍທຸກຄົນເອີຍ
ขึ้นมาให้ลง
ຕອນນີ້ກໍກຳລັງພາກັນຖ່າຍຮູບຈ້າ
เออเอากล้องหน้าถ่าย
ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເຫັນ ສູງໂຄດສູງເລີຍແຫຼະທຸກຄົນ ແບບວ່າ ດີນະ ສວຍພ້ອມ ຕົ້ນໄມ້ໃບຫຍ້າຂຽວສົດງົດງາມ
มาให้อยู่นำกันสี่คน กูดไอเดียเลย
โก้อยู่ อยู่หน้าโก้ถ่าย
ຄືວິວທຸກຢ່າງອະ ໂອເຄສຸດເລີຍທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າແບບຈະລຳບາກຕອນເຮົາຂຶ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າພໍໄປພໍຂຶ້ນຮອດຈຸດນີ້ແລ້ວຫັ້ນນະ ແບບຄຸ້ມຄ່າຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດທີ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປສຳຜັດ ປີນຜາບັກສູງໆ ແບບເພື່ອຊິແບບຕະກຽກຕະກາຍເຖິງເຖິງຈຸດນີ້ຫັ້ນນະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍ แต่ก็แบบພໍເຖິງຈຸດນີ້ແລ້ວ
ถุง
ຢາກບອກວ່າຊີວິດນີ້
ถ่ายน้องถ่ายวิดีโอก่อนโก
ຄຸ້ມ ແຮງ ຊົມວິວສວຍໆພ້ອມກັນຈ້າ ຄືແບບງາມແຮງນະ ຖ້າມີໂອກາດອັນໄດ້ໄປອີກເທື່ອໜຶ່ງກະຢາກຂຶ້ນນະ ຢາກຂຶ້ນອີກເທື່ອທີ່ສອງ
แป๊บถ่ายเก็บวิวบรรยากาศก่อน
ຄືແບບ ມັນຜະຈົນ ໄພດີອະ ມັກແຮງ
พี่พี่พี่โกยังอยู่พี่ ขอกินน้ำหน่อย
เดี๋ยวมาสะผ่านสามภู
มืดคลิปลง
มีแต่น้ำ
สามภูเอ้ยทำจิ้วจิ้วปูปีปูใหญ่
วัน สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมง สามชั่วโมง
ຢູ່ທາງເທິງມັນຈະມີຕູບໃຫ້ນັ່ງເນາະ ເຮົາກໍນັ່ງພັກຜ່ອນກັນ
โกเด้
สีฮอดแล้ว
พอเลยเด้อบ่หับคนขึ้นอีกเลยเด้อ ถอยลงก่อน
ลงมานี่เลยถ้าแบบถ้ามันแบบลงมานี่เลย
สู่ลงท่ากูเดี๋ยวไหนสักว่าให้ขาดีแท้
เอาแล้วมาไปมามันเนาะ
ຢ້ານຢູ່ຈ້າ ແຕ່ກໍຢາກ ລອງ ວ່າຊັ້
เออไกลแล้วก็เอื้อยพร้อม
ນ ຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດ
มัดดีๆเด้อ มัดดีๆมัดแน่นๆ
ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເວລາລົງແລ້ວ ຈາກວິວທີ່ແບບສວຍງາມເນາະ ທີ່ເຮົາໄດ້ສຳຜັດ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຈະລົງໄປກັບຄືນສູ່ ສະພາບເດີມແລ້ວ ຄິດຮອດ
โอเค ขาลงขาลง
ທາງລົງມັນກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະເປັນແບບຂີ້ຫີນນະ ແບບຫຼາຍໆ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 ກ້ອນເລີຍແຫຼະ ທີ່ແບບມັນຢູ່ຕິດໆໆກັນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງແບບຖ່າຍຄລິບຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍຖ້າອັນຖ້າອາຈານລົງມາ <laughs> ແບບວ່າແບບ
อืม
ຕອນຂຶ້ນໄປຮະໂຄດເມື່ອຍເລີຍ ທຸກຄົນ ແຕ່ ວ່າຕອນລົງມາແບບ ອໍ ໃຈສັ່ນມາກ ໃຈສັ່ນ ຕອນນີ້ກະເດີນຕໍ່ບໍ່ໄຫວແລ້ວເນາະ ເມື່ອຍ ແຮງເນາະ ໃຈສັ່ນເນາະ ໂກດາລີ ເຮົາ ພັກຜ່ອນ ເບິ່ງວິວຮອບໆ.
จับ จับจับ ใจตกบ่โก ใจตกบ่